โอ้ยเฮ็ดงานอ่าโรงงานพลาสติกครับผมโรงงานทำทำเม็ดพลาสติกนะครับผม
อ่าอันนี้คนละอย่างกับคลิปก่อนที่ผมไปสัมภาษณ์นะครับอันนั้นคือผลิตพลาสติกที่เป็นอุปกรณ์ เป็นสำเร็จรูปแล้วแต่นี่คือผลิตเม็ด พลาสติกเพื่อส่งให้โรงงานตัวนั้นแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้เขางานจักโมงครับ
เข้างานอ่าแปดโมงครึ่งนะครับผมเข้างานแปดโมงครึ่ง ก็ไปเลิกทุ่มครึ่งนะครับผมอาจจะมีโอบังคับสองอ่าสามชั่วโมงโอบังคับสามชั่วโมง
เริ่มต้น หน้างานหลักๆของพี่นัดนี่คืออหย่างแน่ครับ ครับสวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับกะมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรูปอยู่ที่กรุงโซลนะครับก็เลยมาพ้อพี่ชายคนหนึ่งที่เพิ่นเป็นช่างภาพในเกาหลีนะครับนี่ก็เลยถือโอกาสนี้มาสัมภาษณ์นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดงานอีหยังอยู่เกาหลีนะครับเพิ่นมาจักปีแล้วก่อนมาเกาหลีเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ นี่ครับข้างหลังผมนี่ครับนี่นี่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
แป๊บหนึ่ง ผมจัดแจงนี่ให้ก่อน สวัสดีครับบ้านเฮ็ดหยังพัน
ถ่ายรูปให้เขา
เป็นเป็นช่างภาพป่ะนี่
ผมเป็นช่างภาพมือสมัคร
รับงานในเกาหลีป่ะครับ
ก็ บ่ค่อยรับครับก็ถ่ายเพื่อความสนุก
อันจังซี่เพื่อเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากมีช่องทางการติดตามมี Facebook ชื่อว่าหยังครับ Facebook
ณัฐวัฒน์ปาทาครับผมณัฐวัฒน์
อืมมี YouTube ป่ะครับ
มีครับอ่าไอ้
อืม
YouTube ก็จะเป็น อิหยังวะ ไอที
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อ่าอิหยังวะจำบ่ได้ <laughs> แล้วขึ้น
TikTok TikTok มีว่า TikTok
TikTok ก็มีครับ TikTok เออณัฐวัฒน์ปาทากันครับผมโอเค
อืมบอกว่าเป็นเป็นสร้างภาพ
เป็นช่างภาพ
เอาก็เรียกขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนในเกาหลีถ้าเห็นเพิ่นถ่ายรูปที่ใสเขาไปทักทายเพิ่นได้นะครับเพราะว่าเพิ่นถ่ายรูปภาพงามอีเดี๋ยวผมจะขึ้นในเบื้องนะครับนี่
ครับผม ครับผม โอเคครับ
เอาที่นี่เกาหลีจักปีแล้วครับ
ห้าปี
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 ชื่อว่าจังไดอายุเท่าใดภูมิลำเนาอยู่จังหวัดใดครับผม
ซื้ออ่าณัฐวัฒน์นะครับอยู่อยู่อุดรธานี
อ่า
บ้านบ้านเกิดอยู่อุดรธานีครับ
ก่อนมาเกาหลีเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮาก็ครับ
ก่อนมาเกาหลีขายกาแฟครับผม
ขายกาแฟรายได้เป็นจังไดครับคือบ่บ้านเฮา
รายได้ก็พออยู่ได้ครับแต่มันก็บ่มีเก็บนะค่าใช้จ่ายบ้านเราก็
เอาง่ายๆมันมีอยู่มีกินอยู่บ่อดบ่ได้อยาก
หลาย ครับพออยู่ บ่ได้อดได้อยากครับผม
แต่ว่าจะได้แบบเป็นกอบเป็นกำบ่ได้เห็นบ่ครับ
แม่นครับผม
อ่าคนอุดรนี่ปั้นลูกปั้นหลานขึ้นนอกแม่นบ่ครับเห็นเขาว่า
โอ้ยคักอุดรนี่มีแต่ออกนอกอย่างเดียว
เพราะ <laughs> ผมไปไสไปเฮ็ดงานอยู่ไสพ่อได้แน่นอนนึงคืออุดรธานี
แม่นครับ
โอ้ไปแบบ
อุดรนี่
เปิงบ้านนี่ก็ไปนอกเลยเนาะครับที่นี่พี่นัทอีหยังเฮ็ดให้มาเกาหลีครับ
แม่น อืมแรงบันดาลใจคืออายุหลายแล้วเนาะก็อยากหาทุนสำรองชีวิตเจ้าของล่ะครับผม
สอบมาตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
สามสิบเก้าปีนะครับผม
สามสิบเก้าปีนะครับนี่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่อายุสามสิบเก้าแล้วว่ามันคือสิเบิดสิทธิ์แล้วล่ะก็ลองไปสมัครสอบเบิ้งนะครับไปตั้งใจเรียนพี่นัทมีเทคนิคอีหยังในการเอ่อไปเรียนแล้วก็ไปสอบไปผ่านนะครับเทคนิคการจำแบบใด
ครับผม เทคนิคการจำก็คือเราต้องตั้งใจอะครับผมจำศัพท์ให้ได้หลายๆเพราะว่าคำศัพท์สำคัญหลายถ้าเกิดเราจำศัพท์บ่ได้เราก็บ่สามารถที่จะอ่าตอบตอบตอบได้คำถามในข้อสอบของเรานะครับ
อืม อืม ครับครับผมเอาที่นี่มันนี่คือเกินแล้วว่าประวัติเป็นยังไงบ้างใดที่นี่พี่น้องอยากรู้ว่ามาเกาหลีเนี่ยเฮ็ดงานหยังครับ
โอ้ยเฮ็ดงานอ่าโรงงานพลาสติกครับผมโรงงานทำทำเม็ดพลาสติกนะครับผม
อ่าอันนี้คนละอย่างกับคลิปก่อนที่ผมไปสัมภาษณ์นะครับอันนั้นคือผลิตพลาสติกที่เป็นอุปกรณ์เป็นสำเร็จรูปแล้วแต่นี่คือผลิตเม็ดพลาสติกเพื่อส่งให้โรงงานตัวนั้นแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้เขางานจังโมงครับ
เข้างานอ่าแปดโมงครึ่งนะครับผมเข้างานแปดโมงครึ่งก็ไปเลิกทุ่มครึ่งนะครับผมก็จะมีโอบังคับอยู่สองอ่าสามชั่วโมงโอบังคับสามชั่วโมง
เริ่มต้น หน้างานหลักๆของพี่นัทนี่คืออหย่างแน่ครับ
เฮ็ดทุกอย่างเลยเริ่มตั้งแต่ผสมผสมสาร
อืม
ผสมสารแล้วก็มาเทเทเข้าเครื่องแล้วก็เดินเครื่องพร้อมแล้วก็แพ็คแพ็คห่อใส่สอบพร้อมจะส่งโรงงานอื่นพร้อมเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ ครับ
คือรวมหมดในอ่าหน้าที่ของเราเลย
คุมเครื่องจะเครื่องบ่ครับเครื่องมีจะเครื่องคนละเครื่องโรงงานมีจะคนครับ
คือคนละเครื่องครับผม คนละเครื่อง โรงงานเนี่ยมีทั้งทั้งหมดอ่าสิบห้าคนนะครับผมก็จะแบ่งเป็นกะสอ้งกะนะครับ
โอ โรงใหญ่อยู่เด้
ครับผมก็
ครับคุมคนละเครื่อง
คุมคนละเครื่องครับผม
ผสมสารเพื่อผลิตมาเป็นเม็ดสารพลาสติก
แม่น
เพื่อเอาไปส่งโรงงานพลาสติก
แม่นครับผม
อีกทีหนึ่งอืมกินเหม็นบ่ครับ
ก็มีกลิ่นครับต้องใส่หน้ากากตลอดอ่าเวลาเราทำงานครับมี
อืม เครื่องนี่ฮ้อนบ่เครื่อง
สองร้อยเจ็ดสิบองศาครับผมโอ้ร้อนแรง
โอ้
วางไข่ลงไปสุกก็หม่องพู้นแหล้วครับอืม
ที่นี่พี่น้องอยากรู้ว่ามีเวลาพักเบรกบ่ครับ
ไม่มีครับผมไม่มีเวลาพักเบรกเลย
เอา เที่ยงพักกินข้าวบ่
เที่ยงพักกินข้าวสิบห้านาทีได้มั้งมันบ่มันบ่มีเวลาเพราะว่าเครื่องมันเดินตลอดเวลาเราต้องเบิ่งเครื่อง
อุ้ย เอาปิดเครื่องบ่ได้
ปิดเครื่องบ่ได้เพราะมันแข็งเราต้องดูตลอดเครื่อง
อ๋อ ที่นี่พักสิบห้านาทีเนี่ยจะได้กินข้าวอิ่มจะได้กินข้าวแซ่บ
ก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวมาแหล้ว <laughs>
นี่เด้อพี่น้องแต่ละหม่องที่ผมไปสัมภาษณ์นี่หน้างานก็สิต่างกันครับหม่องเวลางานก็สิต่างกันบางหม่องก็สำบายบางหม่องก็ก็สิต้องใช้ความอดทนแหน่เพราะว่ากินข้าวสิบห้านาทีซ้ำออกรบพู้นแหล้วแม่นบ่
ครับผมอืม โอ้ยบ่ว่าแล้ว
อ๋อ
คักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ที่นี่มีวันหยุดบ่ครับ
วันหยุดนี่แต่เก่านี่ก็เฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่สองปีตั้งแต่โควิดมานี่ก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยสามมื้อเพราะ
หยุดเสาร์อาทิตย์
ครับผมหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยหยุดหลาย
กิจ กิจกรรมวันว่างของพี่นัทนี่หยังคือหยังครับ
นี่นะครับวันว่างก็สิไปหาถ่ายรูปเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม
มาถ่ายรูป โอ้ โอ้ถ่ายรูปโอเคครับซั่นเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะขอไปตามติดพี่นัทถ่ายรูปคลิปหนึ่งนะครับว่าพี่นัทแต่ละมื้อผ่านไปถ่ายรูปหม่องใดแน่ไปอหย่างหม่องใดแน่เอาเดี๋ยวกลับมาเว้าเรื่องงานกันต่อที่พักที่อยู่อาศัยนี่
ครับผม โอ้
ดีบ่ครับ
ที่พักอาศัยโรงงานนี่แหละจั่งซี้เลยห้าดาวว่าได้ในเกาหลีหาที่เทียบบ่ได้ที่พัก
แม่นบ่
เนื่องจากว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวแล้วมีห้องน้ำมีอิหยังให้อยู่แบบสบายเลยเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเป็นของโรงงานเลย
อืม ครับ เฒ่าแก่เฮ็ดให้ฟรีบ่ได้เก็บค่าใช้จ่ายหยังเลย
บ่อยู่ฟรีหมดมีแก๊สมี
ถือว่าที่พักนี่คือหาดาวได้ก็ว่าไปสำหรับแรงงาน
ห้าดาวเลยที่พัก และการทำงานนี่โอ้หนักอยู่
อื มแต่งานนี่หนักอยู่
งานหนักแต่ว่าที่พักนี่บอกเลยว่าไม่มีที่เทียบในเกาหลีก็ว่าได้อืมดีอีหลีที่พัก
อืม เฒ่าแก่ให้บ่ครับ
เถ้าแก่นี่บ่ให้นะครับผมก็บ่บ่ค่อยได้คุยเนื่องจากว่ามันก็คือว่าล่ะแย่งแบ่งแย่งกันเนาะ
อืม
เถ้าแก่บ่ค่อยได้คุยกันดอกเพราะว่าอ่าบ่ค่อยเห็นกันกับเถ้าแก่
อ๋อที่นี่เพื่อพี่น้องอยากรู้ว่าเวลาไอ้เครื่องมันร้อนๆน่ะ
อืม
ต้องปรับตัวอยู่จั่งใด
เครื่องมันร้อนโอ้ก็เอาน้ำซุปน้ำน้ำซุปผ้าแล้วมาพันคอเช็ดนำหน้าจั่งซี้แหล้ว
อืมเคยเคยแบบมีอุบัติเหตุหน้างานบ่ครับ
อ๋อมีครับผมก็สิยางเหนียวเหนียวยางร้อนร้อนเนาะมันก็สิกระเด็นใส่เราเนาะ
อ๋ออ๋อ
มันกระเด็นใส่เราคันเราบ่ระวังก็เป็นโพรงเป็นแผลเป็นโพรงนะครับโพรงคือจั่ง
อืม นี่แหละครับหน้าหน้างานแต่ละหม้องที่ผมไปสัมภาษณ์มันก็มีทั้งอ่าสบายปลอดภัยแล้วก็บางหน้างานเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับว่าบ่มีผู้ใดมาดูแลเราได้ถ้าเราบ่
เป็นน้ำครับผม
save เจ้าของนะครับอันที่นี่อั่นขออนุญาตถามเงินเดือนได้บ่ครับ
เงินเดือนเต็มที่เลยขนาดมีกะเดะนี่ถือว่าได้น้อยกว่าโรงอื่นนะถ้าถ้าเทียบกับโรงงานแบบเดียวกันโรงงานอื่นเขาจะได้อยู่ประมาณสองแปดสองเก้าโรงงานผมนี่เต็มที่ก็สองสามครับผมสองสาม
ครับ สองล้านสาม
สองล้านสามครับแต่ก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์พู้นล่ะ
แต่ว่าก็หยุดสามมื้อนะครับ
ครับ
ก็เฮ็ดงานสิบสองชั่วโมงบ่
แม่นครับผม
เฮ็ดงานสิบสองชั่วโมงหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์พักสิบห้านาที
ครับผมกินข้าวเท่านั้น
ถือว่าหนักอยู่ครับหนักอยู่เป็นงานที่หนักนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดได้ได้เนาะเพราะว่าสัญญาจ้างมันมาแบบนี้
ครับผม ครับสัญญาจ้าง
เราก็ต้องทนให้ให้ครบสัญญาจ้างพี่นัทมีแผนที่จะ ต่อสัญญาบ่ครับเบิร์ดแท็กนี่
ครับก็ยังยังคิดว่าจะกลับเข้ามาอีกอยู่นะครับผม ก็อายุหลายแล้วเนาะก็เลยบ่รู้จักสิไปทางไหนแล้วมันหมดแล้วครับผมหมดอยู่เกาหลีนี่แหละแต่ประเทศสุดท้ายนะครับไปมาหลายประเทศแล้วเจ็ดแปดประเทศแล้ว
อืม ครับ ปอดเอาแต่ว่านั่นเขาบ่ได้ลงลึกเนาะครับเพราะว่าเขาเว้าเฉพาะในหน้างานที่เกาหลีใต้
ครับวันลงลึก ครับผม
ที่นี่สุดท้ายแล้วก็พอที่จะเข้าใจและเห็นภาพแล้วก็ มีหยังที่จะฝากไปถึงคนที่กำลังเตรียมตัวสอบบ่ครับว่าให้เตรียมตัวจังใดจังใด จะตั้งใจแบบใดนะครับ
ครับก็ ค่อยตั้งใจนะครับเวลาเรียนนะครับผมเวลาเรียนส่วนมากก็เห็นหลายคนนะครับที่เสียใจกับ การสอบเจ้าของบ่ผ่านเนื่องจากว่าไปโรงเรียนแล้วพานห่วงเล่น
ครับ
พากันไปกินไปเที่ยวนะครับก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับให้จำคำศัพท์ให้หลายๆคำศัพท์นี่สำคัญหลายครับผม
ครับผมกะ สำหรับคลิปนี้กะ แค่นี้แหละครับเพราะว่ามื้อนี้คนมันหลายผมอยู่นอกสถานที่เราลมมันพัดเราถ้าเฮ็ดคลิปต่อไป ท่านมาเปิดเบิ้งที่หลังเราลมมันสั่นเสียงดังแล้วก็ย่านมันแบบเป็นคลิปที่บ่มีคุณภาพปานใดกะ สุดท้ายแล้วผิดพลาดประการใดกราบขออภัยแค่นี้นะครับสีเท้ามีพลาดนักปราชญ์มีฟังสำหรับคลิปนี้ถ้ามันสิมีประโยชน์กับผู้ใดฝากกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิได้บ่ต้องพลาด อี พี ต่อๆไปของผมคลิปหน้านั้นผมสิไปหาผู้ใดกะ กดติดตามไว้ครับเพราะว่าหน้างานในเกาหลีมีหลายหน้างานที่ผมจะเอามาถ่ายทอดผมไม่ได้มีเจตนาใดที่ไม่ดีเลยผมแค่ต้องการอยากจะบันทึก ประสบการณ์จริงของแรงงานไทยในเกาหลีเอาไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับมาเกาหลีศึกษาหาความรู้นะครับเป็นวิทยาทานต่อไปครับผมแค่นี้ครับผมกราบลาครับผมกราบสวัสดี